อื้อหือ เติมพริกป่นลงไปอีก หอม น้ำสดๆหอมมาก เอาขมๆเลยครับผมเอาขมขึ้นมาจากธรรมดานิดนึง
จ้า
น้ำพร ตาหน่อไม้ แซ่บ เนื้อเป็นจะกรอบมาก รอชิมครับ แล้วก็มีต้มด้วย ลุงครับ อาชิต ขอพักกันด้วยครับ <laughs> ขอพักกับลุงก่อนกันนะ ครับผม นี่ได้ยอดมันปูกินกับก้อยน้อยครับ แซ่บเลยละครับ คัดคัดคัด เข้ากันบอกเลย ก่อนอื่นเราต้องชิมแบบ original ทางทางร้านก่อนโอ้ขันว่าต้มแซ่บใส่พริกให้ด้วยครับผม โอ้ยน่ากินไหมล่ะครับสดใสมีทุกอย่างด้วย ของแท้มันมีแต่เอ็นครับอุ้ยเนี่ย มาครับ เทน้ำซุปก่อน <coughs> โอ้แซ่บมาก เออพริกเผาก็มี ใส่อีก อืม ไปเห็นครับปรุงต้มแซ่บ ตาหน่อไม้มาอีก เข้มข้นขั้นสุด นะครับฤดูมะนาวครับผมโอ้งามมากเลย เปรี้ยว โอ้ต้องได้กินมะนาวชัดๆจริงๆครับต้มแซ่บน้ำแซ่บ เราก็ พร้อมจะลุยกันนานแล้ว สันสันสัน แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมาอาจารย์ ไปลุยครับ เต็มอีกมา สวัสดีครับผม สดน้ำก่อนครับผมโอ้ต้มแซ่บแซ่บมากเลย โอ้ สัน สุด มาครับ ก้อยใบเขาด้วยครับผม บอกเลยไปจะกินก้อยแซ่บลงมาครับผม ทำแบนๆ แล้วเราจะเติมพริกกระเทียมลงไป อื้อหือ เฮ้ย ผมอำลำ ตับครับผม คำเหนียวแบบ สด เขาจะวางเลยครับผมจำแซ่บครับ จำแซ่คาก็สดอีกเขาจะว่า อื้อหือ ขนาดเบอร์เป็กก้อนนะครับเจ้ามากเลย ครับยอดมันปูงาม ออกมาข้างร้านเมื่อกี้นี้ อื้อหือ น้ำจังอ่ะ โอ้โห อื้อหือ ผม ผมครับ อื้อหือครับ ผมว่าเมื่อกี้ยังโหดบ่พอ เติมพริกป่นลงไปอีก บีบมะนาว หอม มะนาวสดๆหอมมาก อื้อหือ ข้าวเหนียวยัดเข้าไป อืม อื้อหือครับ หวานหอมร้อน โอ้โห ร่วงหมด ไว้ อยากครับเนี่ย ต้องแบบนี้ อื้อหือ จำเจ้าขมมึง มาลองกับขาครับผม ซิมขา อืมแซ่บเลยครับ หอมสดชื่น เหนียวมา จำแซ่ เหนื่อยบัดที่นี้ โอ้เหนื่อยอยู่ดิ ผมก็ครับ เลยแต่ของอร่อย แซ่บมากนะครับผม ต้องมาลองแล้ว อันนี้จะเน้นพริก เทียม สดเอาเลย อื้อหือ ต้มปรุงเองแบบสะใจต้องแบบนี้ครับ อื้อหือ รสชาติที่เราต้องการเลย ครับมันจะได้รสชาติที่เราต้องการ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยว เค็มๆมันแบบคุณภาพดีมากครับ ต้มเทียมแล้ว แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายนะครับ